เฮานะครับ นะก็มีนี่แหละครับผม มีบุญมีงานก็มาชาวบ้านก็มาร่วมทำบุญเนาะที่วัดนะ เป็นความสมัครสมานสามัคคีนะครับนะหลังจากรับศีลรับพรทานข้าวทานน้ำร่วมกันแล้วก็ล้างจอกล้างจานนี่นะครับผม
ของประดับดินแล้วก็ข้าวสาก เดือน 10 เดือน 9 เดือน 10
ล้างแล้วก็เอาไว้ในห้องเนี่ยฮะเพื่อมีบุญมีงานก็เอาไป จานชามเอาไปใส่อาหารเนาะ ครับผม
คือตรงนี้สาเหตุก็ที่ได้ตั้งวัดได้ใบพัทธสีมา มีตาตั้งเป็นวัดจบดีครับ ปกตินะถ้าเป็นวัดนั้นทั้ง พุทธศรีประทีปกรมศาสนานะถ้าไม่ถึง15ไร่นะมันจะตั้งจัดเป็นวัดมีใบพัทธสีมาบ่ได้ อันนี้ที่มีได้ก็ย้อนว่าณตรงนั้นแหละครับ
อืม
เพราะว่าไอ เป็นวัตถุโบราณแต่เก่าเป็นเจดีย์รุ่นสมัยขอม
อ๋อ ครับ
เคยมีคนมาขุดมาอย่างแล้ว อยากได้ ข้าวของที่มีค่า อยู่ในหันเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่ให้ก็
อ๋อ
เอามาสูตรทั้ง เดรัจฉานวิชาเนาะครับมาใส่ก็สู่ของเพิ่นบ่ได้ก็ได้ คนได้มาพ้อ พากันเฮ็ดหยัง เพราะว่าซุมนั้นบ่ประสงค์ดีคืออยากได้ของดีอยากได้ของมีค่าอยู่ตรงนี้
อ๋อเป็น
เลยเอามาทำมาเฮ็ด
ที่ ที่สถูปที่เจดีย์ตรงนี้
ครับผม
อ
มันเคยืมีตำนานสุดท้ายเนี่ยซุ่มที่เอาไปได้แล้วก็ต้องเอามาคืน
ม ต้องเอามาคืน
นะครับ อยู่บ่ได้กินบ่ได้แล้วครับ
อ๋อ
มันเป็นของอาถรรพ์มันบ่แม่นของเฮาคือของเพิ่น
ครับ
ตรงนี้ที่ตั้งวัดได้ก็เพราะว่ามันมีวัตถุเจดีย์นี่แหละของเก่า
อ๋อ
ก็เลยตั้งเป็นวัดได้
ครับผม
ธรรมดาเนื้อที่ตรงนี้เนื้อที่9 ไร่กับ 3 งานนะครับมันบ่ได้หลาย เนื้อที่บ่ได้กว้าง
ครับผม
แต่ว่าตั้งไร่ก็ย้อนคือผมได้กล่าวมานี่ล่ะ
ครับผมมีวัตถุเจดีย์มีสถูปอยู่ตรงนี้มีของมีค่าอยู่ตรงนี้แล้วก็มีชาวบ้านมาขุดมาหาไปแต่ว่าเอาไปแล้วต้องเอามาคืน
วัตถุ ครับ ไทยทางอื่นครับไทยในบ้านนี่เขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาเจ้ารู้แล้วคนทางอื่น
ให้ทางอื่นเนาะ อ๋อ คนทางอื่นขออภัยครับคนทางอื่น
คือหมอทำทางอื่นมาเฮ็ดมานั่นมาสูตรงัดสูตรถอดอยากได้ของดีนะ
ครับผม
มีทางอื่นคนในบ้านนี่เขา นับถืออยู่แล้วว่าเพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมไทยบ้านอยู่นี่เนี่ยบ่มีผู้เฮ็ดมีแต่ทางอื่น
อืม เอ้าแต่ก่อนหม้องนี้เป็นดอนเป็นเหล่านี่เห็นว่ามาหาหนูบ่เสียงดังบ่ได้บ่ครับ เห็นว่าบางคนเนี่ยปากปิดปากเปรี้ยวเนี่ยเห็นว่า
กะ ครับครับมี ตัดไม้ต้นหนึ่งก็มีอันเป็นไปครับเขามาอยู่นี่ไม้ต้นหนึ่งกิ่งหนึ่งก็บ่สามารถที่แตะต้องได้เข้ามาในตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่ามัน
ครับผม
เบิ่งแล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นวัดสมัยขอมหมดละเบิ่งเจดีย์เบิ่งอิฐเบิ่งหยังล่ะครับ
อืม อ๋อตรงนี้เคยไปวัดน่าจะเป็นวัดสมัยขอม
น่าจะเป็นสมัยขอม บ่แม่นดอกสมัย ในราชการ กรุงรัตนโกสินทร์บ่แม่นดอกต้องเป็นสมัยขอมเพราะว่าวัตถุโบราณต่างๆนั่น ถ้า นักวิจัยเพิ่นไอ้มาเบิ่งเนาะพวก ไอ้ หลายๆหน่วยงานเพิ่นมาเบิ่งก็ว่าอายุนับเป็นพันๆปีแล้วครับ
ครับพาไปเบิ่งได้บ่ครับผม
ได้ครับได้ครับเชิญเลย1534
ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นก็คือ แยกหมู่บ้านแต่ก่อนน่ะบ้านจำปาดงจะเป็นหมู่เดียวกันเดี๋ยวมาแยกหมู่เป็นสองหมู่บ้านแยกการปกครองออก
ครับ
ผู้ใหญ่คนแรกที่ แยกหมู่บ้านออกมาก็คือคุณพ่อผู้ใหญ่คุณแก้วกันหา เพิ่นได้รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในปีพ.ศ.
อ๋อ
2540 34ครับ
ครับผม
ก็ตั้งมาก็ เพิ่นก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ร่วม17ปีครับเพิ่นก็ได้ออกแล้วก็ คู่มือนี่ผู้ใหญ่บ้านคนที่3คนที่4แล้ว
อืม
แต่แยกหมู่บ้านออกมานี่แล้ว
นี่บ่ครับสถูป
นี่ครับนี่แหละครับ
อืม
วัตถุโบราณนี่เพิ่นอันนี้
ครับ
นักสำรวจ หลายๆหน่วยงานเพิ่นมาเบิ่งก็ว่าอายุประมาณ1,000 กว่าปีขึ้นแล้วล่ะ
พันกว่าปีขึ้น
ครับ
อืม
ผมมั่นใจว่าต้องเป็นสมัยขอมบ่แม่นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว
ครับ
แต่ก่อนนั้นมันอยู่ในนี่บุคคลชาวบ้านจำปาดงนี่ เขาเจ้าบ่ได้เข้ามาตัดไม้ตัด ไหลบ่ได้เข้า
อ๋อ ครับผม
บ่สามารถว่าสิเข้ามาอิหยัง
อืม
เอาอิหยังออกไปได้แน่นี่
อืม
ถ้าสมมติคนมาตัดไม้ต้นหนึ่งก็มีอันเป็นไป
ครับ
ก็เลยว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่นั้นมากับผู้ใหญ่คุณเพิ่นก็ได้บูรณะมาตลอด
ครับ
แล้วก็จากรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็เท่าที่เห็นเนี่ยครับ
อืม
บริเวณรอบนอกก็เมื่อปีกายนี่ที่ปู กระเบื้องนี่ครับเพราะว่า ยามมาเวียนเทียนวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็สิได้เดินสะดวกสบายครับ
อืม อ๋อเวียนเทียนอยู่นี่บริเวณนี้บ่ครับอืม
เริ่มมาทำ ครับ แต่ก่อนก็ พระที่เป็นพระประธานตรงนี้ก็ บ่ท่านมีหรอกครับก็เพิ่งมาสร้างมาเห็นมาทำประมาณ ได้4-5 ปีแล้วล่ะ แล้วก็ได้มุงหลังคาแล้วก็มาติดไฟประดับ
อ๋อ
คนไปคนมาแขกไปไทยมาเพิ่นก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชาอยู่ครับ
ครับผม
มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆที่ทีมงานลุงพลได้มาร่วมงานเลยครับแล้ว
ครับผม
หวังว่าโอกาสหน้าคือว่าล่ะจะได้ร่วมงานกันใหม่
ครับผม ครับคันมีโอกาสกลับไปเยี่ยมทุ่งนาอีกเด้อ
ครับผมครับผมผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อยอยู่
ครับผม ครับผมครับคันขอบคุณอะไรครับผมสวัสดีครับครับพี่น้องครับก็นี่คือความเป็นมาเนาะของวัดดอนสวรรค์นะครับ
ครับ เอาสำนี้แหละ
ก็เดิมทีเป็นโคกเป็นดอน นะเป็นป่านะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณเนี่ยก็จะมีสถูปนะครับ เป็นเจดีย์โบราณนะครับ มีพระพุทธรูปมี พระพุทธรูปโบราณนะครับ อยู่ นะมีต้นไม้ใหญ่นี่เนาะ ก็มีคนทางอื่นนะครับ นะมันชาวบ้านเนี่ยก็ให้ความเคารพนับถืออยู่แล้วนะครับ มาขุดมาหานี่นะครับ สมบัติ แต่พอเอาของมีค่าไป แต่ว่าพอเอาไปก็ต้องเอามาคืนนะครับ เพราะว่าเอาไปแล้วมีอันเป็นไปเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านก็เลยนะครับ บูรณาการให้เป็นวัดนะฮะ โดยปัจจุบันก็ชื่อวัดดอนสวรรค์เนาะนี่นะครับ อันนี้คือความเป็นมาของชาวบ้านเพิ่นเล่าให้ฟังครับพาพี่พาน้องมาชมมาเบิงนะครับ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่นะวันนี้ครับ พาพี่พาน้องเนาะ มาเบิงบรรยากาศการทำบุญนะครับ ของ ยูทูบเบอร์นะครับ ทีมงานลุงพลป้าแตนนำทีมโดยลุงพลป้าแตนนะมาทำบุญที่ วัดดอนสวรรค์นะครับจำปาดงเนาะวันนี้ก็ได้ นะแต่ว่า ก็มีความเป็นไปเป็นมาต่างๆ มาบอกพี่ให้พี่ให้น้องฟังนะ จาก แต่ก่อนเนาะ เป็นป่าเป็นเราแต่มีเจดีย์เก่านะคนมาหาของมีค่ามาหาสมบัติ นะคนทางอื่นนะครับ แต่ว่าเอาไปก็ต้องเอามาคืนแล้วก็ปัจจุบันก็บูรณาการเป็นวัดเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม